กลางคืนในชนบทที่เงียบสงัดเสียงฝีเท้าเบาๆกระทบพื้นดินแห้งแล้ง พร้อมกลิ่นคาวฝุ่นโผล่พ้นเงาไม้สูงโยงจากเขาหลวงอันมืดมิดเด็กหนุ่มในผ้าคลุมดำสกปรกหน้าตาเต็มไปด้วยรอยครูดจากหนามป่ากำลังลากกระสอบขนาดใหญ่ที่ตุงจนใกล้ปริแตกเขาไม่ใช่ขอทานไม่ใช่นักล่าแต่คือ โจร โจรที่ใครหลายคนในหมู่บ้านเรียกว่า ไอ้แดง ไอ้แดงเติบโตขึ้นมาในครอบครัวยากจนพ่อแม่ของมันถูกหลอกขายข้าวเปลือกในราคาถูกกว่าต้นทุน จนในที่สุด ต้องเซ็นชื่อในสัญญาหนี้ที่มันไม่เข้าใจคำเดียวครอบครัวถูกยึดที่ดินเสียบ้านเสียนาและจบชีวิตด้วยยาก ติดที่ถูกต้มจากใบไม้ในป่าด้วยฝีมือของตัวเอง เพราะไม่มีทางออกมันไม่เคยลืมเสียงร้องไห้ของแม่ในคืนสุดท้าย และคำพูดพ่อที่บอกว่า ถ้าโลกมันไม่ยุติธรรม มึงก็จงไปชิงคืนความยุติธรรมมาให้มันได้รู้จักเจ็บบ้าง หลายปีหลังจากนั้นมันกลายเป็นเงาในความมืดไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่มันกลับมาเพื่อชาวบ้านที่ถูกโกงถูกหลอกถูกล้างผลาญด้วยปลายปากกาของพ่อค้าหน้าเลือด และนายทุนโลภโฉดไอ้แดงเลือกเป้าหมายแต่พ่อค้าที่เอาเปรียบซื้อข้าวจากชาวนาแล้ว ปล่อยกู้กินดอกเบี้ยโหดมันใช้ข้อมูลจากเด็กวัดแม่ค้าตลาดและเพื่อนขี้ยาแลกกับข้าวมื้อเดียว หรือเงิน10 บาทแล้ว เข้าไปกวาดเอาทรัพย์สินเงินสด บัตรสัญญาหนี้ที่อยู่ในตู้เซฟห้องลับของเหล่านายทุน เอามันทั้งหมดไปคืนเจ้าของเดิม แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ปล้นแล้ว จะได้กลิ่นบุญไอ้แดงถูกประกาศ ฮับติดโปสเตอร์หน้าอำเภอมีรางวัลนำจับสูงถึง 500,000 บาท นายทุนเจ้าถิ่น เถ้าแก่เซ้ง เสียหายหนักจากการถูกปล้น3 ครั้งติดกันมันไม่ได้เสียแค่เงิน แต่เสียหน้าเสียอำนาจ และเสียความกลัวที่เคยจับหัวใจชาวบ้านกูจะจ้างไอ้มือปืนล่าผีตัวนี้มาให้ได้ เถ้าแก่เซ้งคำรามใส่ลูกน้องในห้องประชุมใต้ถุนโกดังข้าว ขณะที่หน้าจอทีวีวงจรปิดกำลังฉายภาพเงาเลือนลางที่พุ่งผ่านกล้องไปเหมือนหมอกมีแต่เสียงหมาเห่าพร้อมตาม หลังมือปืนที่เซ้งจ้างไม่ใช่ใครอื่น ไอ้เสือหาญอดีตทหารพรานปลดประจำการผู้ฆ่าคน โดยไม่ต้องยกปืนสองครั้งมาเดินทางเข้าหมู่บ้าน พร้อมปืนลูกซองยาวแววตานิ่งสนิท เหมือนแมงป่องใต้ดินวันแรกที่มันเหยียบหมู่บ้านมันสังเกต ได้ทันทีว่าไม่มีใครอยากพูดชื่อ ไอ้แดง ด้วยความเกลียดทุกคนกลับเอ่ยชื่อด้วยเสียงต่ำปนเคารพราวกับกำลังพูดถึงวิญญาณผู้พิทักษ์ มันไม่ใช่โจรมันคือความหวัง เด็กชายคนหนึ่งพูดกับเพื่อนขณะนั่งกินกล้วยตากหลังวัด โดยไม่รู้ว่าถูกแอบฟังอยู่เสือหาญจุดบุหรี่สูดควันเข้าปอดเงียบๆและเอ่ยกับตัวเอง ความหวังหรือนั่นแหละของโปรดกูเลย ด้านไอ้แดงมันรู้ตัวทันทีว่ามีคนล่ามันเห็นรอยเท้ารองเท้า ทหารดอกเฉียงตรงกลางป่าเห็นเศษขี้บุหรี่ตกใหม่ๆ มันเข้าใจว่าคู่ต่อสู้ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่แต่คือ นักล่าอาชีพ แต่มันไม่หวั่น มันเปลี่ยนแผน จากที่เคยปล้นยิบย่อยมันวางเป้าหมายใหญ่สุดในชีวิต บ้านเถ้าแก่เซ้งที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนาสร้างด้วยไม้สัก ทั้งหลังมีรั้วไฟฟ้า และหมารอตไวเลอร์เฝ้ายามมันใช้เวลา2 วันเฝ้าสังเกตตำแหน่งร่างแผนบนกระดาษสกล่องลังเขียนด้วยถ่านไม้มันไม่ได้หวังแค่เอาเงินแต่หวังจะฉีกสัญญาทุกฉบับที่เซ้งเคยเอาไปกดหัวชาวบ้านมันรู้ว่าถ้าเผาเงินแล้วหนีชาวบ้านยังคงเป็นหนี้อยู่แต่ถ้าทำลายหลักฐานหนี้ทั้งหมดระบบของเซ้งก็จะล่มในพริบตาคืน ที่ไอ้แดงลงมือฟ้าครึ้มฝนลมแรงมันรอจังหวะที่หมาเงียบเดินย่องตามแนวคูระบายน้ำลัดขึ้นหลังคาเข้าทางช่องลม และตรงเข้าสู่ห้องทำงานเซฟเหล็กใหญ่เท่าตู้เย็นตั้งอยู่มุมห้อง มันใช้เหล็กแงะที่ประดิษฐ์จากขาเตียงเก่างัดซ้ำจนประตูเปิดเปลือกตาแดงเถือกเมื่อเห็นสัญญาหนี้เรียงเป็นตั้งพร้อมเงินสดอีก2 ล้านในถุงดำมันหยิบมีดปลายแหลมออกจากหลังเอวไม่ใช่เพื่อลงมือฆ่าใครแต่ใช้มีดเล่มนั้นฉีกสัญญาหนี้ทั้งหมดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตรงนั้นเองที่เสียงฝีเท้าดังขึ้นพร้อมเงาในชุดดำอีกคนที่ปรากฏมึงคือไอ้แดงเสือหานถาม ไอ้แดงนิ่งแล้วตอบใช่และนี่คือความยุติธรรมของชาวนาเสือหานเงียบแล้วโยนปืนลงพื้นก่อนพูดเบาๆว่ากูฆ่าคนมาทั้งชีวิตแต่ครั้งนี้กูขออยู่ข้างคนก่อนที่เสียงไซเรนจะดังจากถนนใหญ่ทั้งคู่หายวับเข้าป่าทิ้งไว้แต่กองกระดาษสัญญาหนี้ที่กลายเป็นเศษเถ้าและห้องที่ว่างเปล่าจากเงินรุ่งเช้าเถ้าแก่เซ้งตื่นมาพบความว่างเปล่าและสำนึกเสียจนร้องไห้แทบขาดใจไม่ใช่เพราะเงินหายแต่เพราะเขารู้ว่าสิทธิ์ในการกดขี่คนจน ได้หายไปตลอดกาลแม้ไอ้แดงจะหลบหนีเข้าไปในป่าได้สำเร็จแต่เหตุการณ์ปล้นบ้านเถ้าแก่เซ้งนั้นได้กลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับอำเภอชาวบ้านทั้งหมู่บ้านรวมตัวกันที่ศาลาวัดเช้าตรู่ของวันถัดมาข่าวลือเริ่มแพร่กระจายปากต่อปากว่าหนี้ทั้งหมดถูกฉีกแล้วและไอ้แดงไม่เคยเอาไปแม้แต่บาทเดียวบางคนไม่เชื่อจนกระทั่งเจ้าอาวาสถือเศษกระดาษสัญญาหนี้ที่เหลือครึ่งใบมาวางกลางศาลาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่านี่คือหลักฐานว่าไม่มีใครเป็นหนี้มันอีกต่อไปแล้วเสียงเฮดังลั่นบางคนร้องไห้บางคนก้มกราบพื้นขอบคุณฟ้าที่ส่งโจรมา เป็นวีรบุรุษชีวิตที่เคยสิ้นหวังกลับมีความหมายขึ้นในพริบตาข้าว ในนาอาจ ยังไม่พอขายแต่หัวใจพวกเขาเบาเหมือนปุยนุ่นเถ้าแก่เซ้งเงียบหายไปหลายวันไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกเพราะมีข่าวลือว่าเขาล้มป่วยจากความเครียดและกำลังคิดจะขายกิจการย้ายเมืองด้านไอ้แดงหลังจากหนีเข้าป่ามันกับเสือหานใช้เส้นทางลัดผ่านถ้ำและทางลับในหุบเหวมาหยุดที่กระท่อมร้างกลางป่าชื้นเสือหานนั่งจุดไฟกลางค่ำคืน และพูดขึ้นเบาๆว่ามึงรู้ไหมกูเคยมีพ่อเป็นชาวนาเหมือนกัน จนวันหนึ่งโดนโกงโดนยึดนาโดนหลอกให้เซ็นเอกสาร เหมือนกันกับมึงนั่นแหละไอ้แดงมองเขาในความมืดความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนกำลังลุกขึ้นในอก ความเข้าใจกูฆ่าคนมามากพอแล้วเสือหานพูดแต่พอเห็นมึงฉีกสัญญานี่แทนที่จะยิงใครกูรู้เลยว่าความกล้าของมึงมันยิ่งกว่ากระสุนของกูหลายวันผ่านไปทั้งคู่ใช้ชีวิตในป่าเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้าน จากไกลๆไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาค้นหาตัวเพราะไม่มีหลักฐานไม่มีใครให้เบาะแสและทุกคนในหมู่บ้านต่างก็กลายเป็นญาติของไอ้แดงไปแล้วโดยปริยาย จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อค้าหน้าใหม่คนหนึ่งจากกรุงเทพเข้ามาเปิดร้านรวงขายปุ๋ยและเมล็ดพันธุ์ในราคาถูกพร้อมประกาศว่าให้ผ่อนชำระแบบไม่คิดดอกเบี้ยทุกคนแปลกใจว่าทำไมคนในเมืองถึงมาทำอะไรแบบนี้ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้จนได้รู้ในภายหลังว่าชายคนนั้นคือหลานชายของอดีตเสือหาญที่ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงวงจรอำนาจนายทุนให้สิ้นซากชาวบ้านเริ่มรวมกลุ่มกันตั้งสหกรณ์เก็บผลผลิตรวมกันขายรวมกันไม่ต้องผ่านคนกลางอีกต่อไปและสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยลืมคือคืนที่เปลี่ยนชีวิต คืนที่ไอ้แดงเดินเข้าไปในคฤหาสน์ของปีศาจและเผาเอกสารบาปให้มอดไหม้ในที่สุดผ่านไป1 ปีหมู่บ้านนั้นไม่เหลือใครเป็นหนี้อีกเลยไม่มีแม้แต่บาทเดียวทุกคนมีนามีบ้านมีข้าวกินและที่สำคัญที่สุดมีศักดิ์ศรีกระท่อมร้างในป่าที่ไอ้แดงเคยหลบซ่อนกลายเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านสร้างหอเกียรติจากไม้ไผ่ตั้งเรียบง่ายมีเพียงป้ายไม้แผ่นเดียวเขียนว่าแด่โจรที่ปล้นคืนหัวใจของเรากลางป่าลึกที่มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะเงียบสงบกระท่อมไม้ที่ไอ้แดงกับเสือหาญอาศัยอยู่ชั่วคราวถูกซ่อนด้วยกิ่งไม้แห้งแอ และเถาวัลย์บรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งแต่มือของทั้งคู่ยังไม่หยุดนิ่งเช่นกันไอ้แดงกำลังเหลาไม้ให้ปลายแหลมเสือหาญนั่งพันด้ามมีดด้วยผ้าหยาบๆที่ฉีกจากเสื้อกันหนาวตัวเก่ามันไม่ใช่เพราะกลัวถูกจับแต่พวกเขารู้ดีว่า หลังการปล้นครั้งใหญ่โลกภายนอกจะไม่ปล่อยให้พวกเขาหลบได้ตลอดไป หลังจากนี้มึงจะทำยังไงต่อเสือหาญถามขึ้นด้วยเสียงต่ำสายตาจ้องมองกองไฟที่ค่อยๆมอดลง กูไม่ใช่พระเอกมึงก็ไม่ใช่คนดี แต่ถ้าเราไม่ยืนให้คนพวกนั้นล้มลงบ้างสุดท้ายเด็กในหมู่บ้านก็จะโดนเหมือนที่กูเคยโดน ไอ้แดงพูดพร้อมหันมามองเพื่อนใหม่กูจะยังไม่หยุดจนกว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นของชาวบ้านไม่ใช่ของนายทุนข่าวการหายตัวของเฒ่าแก่เซ้งเริ่มแพร่กระจายไปถึงอำเภอว่าเขายอมขายกิจการทั้งหมดในราคาถูกยิ่งกว่าขายข้าวเปลือกเพื่อย้ายตัวเองไปอยู่ต่างประเทศ แต่โลกของนายทุนไม่ได้มีแค่เซ้งยังมีสมภพเจ้าของโรงสีอีกฝั่งที่ขึ้นชื่อเรื่องชั่งข้าวขาดขูดน้ำหนักโกงชาวบ้านด้วยวิธีเนียนจนจับไม่ได้สมภพไม่ใช่แค่พ่อค้าแต่เป็นคนที่มีเส้นสายกับผู้ใหญ่ในจังหวัดและเมื่อเขารู้ว่าไอ้แดงยังไม่ตายและเริ่มมีอิทธิพลทางใจกับชาวบ้านเขาก็จัดการวางแผนทันทีเพื่อลบชื่อไอ้แดงออกจากหมู่บ้านไปตลอดกาลเขานำเงินก้อนโตไปมอบให้ปลัดอำเภอและเจ้าหน้าที่บางส่วนที่เคยได้ประโยชน์ จากการกินหัวคิวสหกรณ์ชาวบ้านแลกกับการเปิดปฏิบัติการล่าโจรเงียบ เช้าวันต่อมารถกระบะเจ้าหน้าที่ปิดไฟหน้าแล่นเข้าไปยังเขตป่าสงวนเสียงวิทยุแทรกด้วยคลื่นสั้นมีคำพูดลอดมาว่าถ้าเจอ ยิงได้เลยไม่ต้องจับเป็นชาวบ้านเริ่มรู้สึกถึงลางร้ายแม้ไม่มีใครพูดออกมาแต่ความเงียบผิดปกติ ในตลาดตอนเช้าบอกอะไรบางอย่างเสียงลือเริ่มแพร่กระจายอีกครั้งว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปจับไอ้แดงมีเด็กหญิงคนหนึ่งเดินร้องไห้มาหาแม่แล้วพูดเบาๆว่าถ้าเขาตายใครจะช่วยหนูแต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าเขตป่าลึกมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น กับระเบิดขนาดเล็กถูกฝังไว้ในโขดหินชายป่า โดยคนที่รู้เส้นทางดีกว่าใครเสียงระเบิดดังก้องทำให้รถเจ้าหน้าที่ต้องหยุดอยู่ตรงชายป่าไม่สามารถเข้าไปต่อได้ โดยไม่เสี่ยงเสือหาญคือคนวางกับระเบิดเขารู้ว่าเจ้าหน้าที่มาแน่ และรู้ด้วยว่าไอ้แดงไม่ใช่คนที่เหมาะจะตายในป่าอย่างหมา ความดีที่โลกไม่ยอมรับต้องรอดให้ได้นานที่สุด เขาพูดกับตัวเองหลังเหตุการณ์นั้นผ่านไป3 วันเจ้าหน้าที่ถอยกลับไอ้แดง จึงตัดสินใจลงจากป่าชั่วคราวเปลี่ยนรูปแบบ จากโจรเป็นครู เขาเริ่มสอนเด็กๆกลุ่มเล็กๆ ให้รู้จักการอ่านสัญญา รู้จักต้นทุนรู้จักคำว่า ไม่ยอมเซ็นถ้าไม่เข้าใจ พร้อมกับเล่าเรื่องของตัวเองให้เด็กฟังทุกเช้าสิ่งที่ทำให้พวกเราจนไม่ใช่เพราะขี้เกียจแต่เพราะเราไว้ใจคนผิดเสียงของไอ้แดงกลายเป็นคำสอนชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันสร้างศาลาเล็กๆหน้าวัดเพื่อใช้เป็นที่สอนความรู้ขั้นพื้นฐานบางคนเรียกที่นั่นว่า โรงเรียนของโจร แต่คนส่วนใหญ่เรียกมันว่า ที่แห่งแสงสว่างข่าวนี้แพร่ไปจนถึงกลุ่มนายทุนอีกแห่งในอำเภอใกล้เคียง พวกเขาไม่พอใจ เพราะรู้ดีว่า หากคนจนลุกขึ้นเรียนรู้พวกเขาจะไม่มีวันเอาเปรียบได้อีก นายทุนชื่อ เถ้าแก่เชง หัวหน้ากลุ่มทุนรายใหญ่ที่สุดใน3จังหวัดเรียกประชุมลับที่ตึกสีดำข้างโรงสีตอนเที่ยงคืน เราจะปล่อยให้โจรตัวเดียวเปลี่ยนทั้งหมู่บ้านไม่ได้ เขาพูด งูมันเลื้อยเข้ารังแล้ว ถึงเวลาตัดหัวมันสักทีแล้วคำสั่งก็ตามมาอย่างสั้นๆ ชัดเจน ส่งมือปืนใหม่ เข้าไปล็อกตัวมันมาไม่ว่ามันจะตายหรือยังหายใจ กลางดึกคืนหนึ่งในปลายฤดูฝนเสียงฝีเท้าเบาๆ ย่ำลงบนใบไม้เปียกชื้นอย่างชำนาญเมื่อสนิทจนมองไม่เห็นแม้แต่เงาตัวเองแต่ชายผู้หนึ่งกลับเดินราวกับคุ้นเคยทุกซอกทุกมุมของป่านี้ร่างสูงในเสื้อคลุมฝนสีดำสนิท สะพายปืนยาวแบบดัดแปลงพิเศษ เดินตรงมุ่งหน้าเข้าสู่เขตที่อยู่อาศัยของไอ้แดงกับเสือหาญเขาคือ เพลิง มือปืนรับจ้างที่ไม่เคยพลาดเป้าในรอบ10 ปีไม่มีใครรู้ชื่อจริง ไม่มีใครรู้ภูมิลำเนามีเพียงข่าวลือว่าเคยล้มผู้มีอิทธิพล ระดับจังหวัดเพียงด้วยกระสุนนัดเดียว และเขาคือคำตอบของเถ้าแก่เชงขณะเดียวกันภายในกระท่อมเสือหาญรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างในอากาศเขาลุกขึ้นจากฟืนอย่างรวดเร็วยกมือแตะมีดพกข้างตัวแล้ว หันไปสะกิดไอ้แดงที่กำลังหลับตา นั่งสมาธิอยู่เงียบๆมันไม่ได้หลับแต่นิ่งราวกับหิน มีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนที่เร็วและไม่ใช่ชาวบ้าน เสือหาญพูดเบาๆไอ้แดงลืมตาขึ้นสายตาแน่นิ่งก่อนจะเอ่ยแผ่วเบา ถึงเวลาจริงๆแล้วสินะทั้งคู่รู้ดีว่า พวกเขาไม่สามารถสู้ในที่แคบได้พวกเขาย้ายออกจากกระท่อมทันทีวิ่งเข้าแนวป่าแนบหุบเขา โดยปล่อยกับดักหลอกไว้รอบบริเวณกระท่อมใช้เถาวัลย์โยงเชือกดึงขวดน้ำใส่ก้อนกรวดให้เกิดเสียงคล้ายคนเดินเพื่อถ่วงเวลาแต่เพลิงไม่ได้เดินสุ่มเขามีเครื่องจับความร้อนพกพาและเขาไม่เดินตามเสียง เขาเดินตามร่องรอยพลังงานเขาไม่หลงกลเวลาเดียวกันในหมู่บ้านชาวบ้านบางสอ เริ่มถูกเรียกไปสอบปากคำที่อำเภอใครที่เคยพูดถึงไอ้แดงในเชิงบวก จะถูกบันทึกไว้เป็นรายชื่อพิเศษ บางครอบครัวถูกข่มขู่บางคนถูกตัดสวัสดิการการเกษตรเด็กหนุ่มที่เคยเป็นลูกศิษย์ไอ้แดงคนหนึ่ง ถูกพาตัวไปสอบสวน แล้วกลับมาด้วยรอยฟกช้ำเต็มแขนนั่นคือสัญญาณเตือนว่าโลกภายนอกกำลังพยายามทำลาย เรื่องเล่าที่เปลี่ยนหัวใจคน ในป่าไอ้แดงกับเสือหาญหยุดพักที่หน้าผาร่างของพวกเขาเปียกฝนจนเสื้อแนบเนื้อทั้งสอง นั่งหอบหายใจบนหินเย็นจัดแล้วเสือหาญพูดขึ้นว่ากูจะถ่วงเวลามันเอง มึงไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ไอ้แดงมองเขานิ่งๆแล้วส่ายหน้า ไม่กูหนีมาเกินพอแล้วคราวนี้กูจะยืนแผนผุดขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาตัดสินใจล่อเพลิงไปยังโพรงหินลึก ในผาน้ำตกที่เคยเป็นถ้ำหลบภัยของพวกพรานสมัยก่อนมันมืดชื้นลื่นและคับแคบพอจะหักล้าง ข้อได้เปรียบของอาวุธระยะไกลเมื่อเพลิงตามมาถึงเสียงฝีเท้าเขาแผ่วจนแทบไร้เสียงเขาเห็นเงาร่างของไอ้แดงยืนอยู่บนแผ่นหินในถ้ำสะท้อนกับแสงไฟฉายสีแดงของเขามึงคือไอ้โจรที่ทำให้พวกมันเจ็บใจนักสินะ เพลิงพูดเรียบ ฮ่าฮ่า กูไม่ใช่โจรกูแค่ไม่ยอมเป็นเหยื่อ ไอ้แดงตอบเพลิงยกปืนช้าๆพร้อมจะเหนี่ยวไกทันใดนั้นเสือหาญโผล่จากด้านข้างกระโดดเข้าชนเต็มแรง ร่างทั้งสองกลิ้งลงพื้นเปลวไฟจากไฟฉายตกใส่น้ำแตกเป็นประกาย เสียงปืนดังสนั่นลั่นถ้ำไอ้แดงไม่ลังเลกระโดดตามเข้าไปใช้ไม้เหลาแหลมแทงใส่ไหล่เพลิงก่อนที่เขาจะหันกลับมา ร่างของเพลิงเริ่มเสียเปรียบในที่แคบ ข้อมือถูกตีจนปืนหลุดเสียงคำรามดังจากเสือหาญ กูไม่เคยฆ่าคนดีแต่มึงไม่ใช่ พวกเขาไม่ฆ่าเพลิงในคืนนั้นแต่มัดเขาด้วยถวัลย์พันผ้าแผลให้อย่างเรียบร้อยแล้ว ทิ้งจดหมายฉบับหนึ่งไว้แนบอกถ้ามึงเข้าใจหัวใจของคนจนมึงจะรู้ว่า เราไม่ใช่ศัตรูแต่ถ้ายังเลือกเงินเป็นพระเจ้ามึงจะไม่มีวันรู้จักคำว่าศักดิ์ศรีเพลิงถูกปล่อยไว้ริมทางในรุ่งเช้าพบตัว โดยชาวบ้านที่ตื่นมาใส่บาตรท่ามกลางหมอกจางและเสียงไก่ขัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เพลิง เริ่มตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองข่าวการปรากฏตัวของเพลิงในสภาพบาดเจ็บแต่ไม่เสียชีวิตทำให้ทุกฝ่ายตกตะลึงชาวบ้านกระซิบกันว่ามีคนใจแข็งกว่าเพลิง อยู่ในป่าในขณะที่กลุ่มนายทุน เริ่มถกเถียงกันเองอย่างรุนแรงบางคนเริ่มถอนเงินหนีบางคนเริ่มหวั่นไหวว่าอำนาจกระสุน อาจพ่ายให้กับความรักจากชาวบ้านแต่เถ้าแก่เชงไม่ใช่คนที่จะยอมรับความพ่ายแพ้เขาเรียกประชุมกลุ่มนายทุน พร้อมเจ้าหน้าที่บางรายในห้องลับของโรงสีปิดร้าง พร้อมประกาศด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวถ้าพวกมันไม่กลัวตายงั้น เราก็เปลี่ยนเกม เขาสั่งให้เจ้าหน้าที่เข้ายึดโรงเรียนชั่วคราวที่ไอ้แดงสอนเด็ก ยึดศาลาวัดที่ชาวบ้าน ใช้ประชุมสหกรณ์ปิดบัญชีธนาคารของกลุ่มเกษตรกร และใช้กฎหมายฉบับเก่า ที่ไม่มีใครเคยใช้จริงมาห้ามรวมกลุ่มจำหน่ายผลผลิต ในชั่วข้ามคืนหมู่บ้านเล็กๆ ที่เคยเริ่มฟื้นกลับถูกบีบคั้นเหมือนเดิมผู้คนหวาดกลัวอับจนและเริ่มหมดหวังเด็กหลายคนถูกห้าม ไม่ให้ไปเรียนกับไอ้แดงเพราะพ่อแม่กลัวจะถูกเล่นงานแต่ในเงาความหวาดกลัวนั้นเด็กชายคนหนึ่งเดินลัดเลาะไปตามทางดินเข้าไปยังป่าลึก ที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเขาหอบเอาถุงผ้าใบเก่าๆใส่จดหมายลายมือเด็ก จากเพื่อนๆทุกคนรวมแล้วกว่า 50 ฉบับไปมอบให้ไอ้แดงพวกหนูอยากเรียนต่อหนูไม่อยากโตมาแบบที่พ่อแม่โดนไอ้แดง นั่งอ่านจดหมายทุกฉบับใต้แสงไฟจากกิ่งไม้สนพับมันอย่างบรรจงราวกับมันคือสาร ญาที่มีค่ากว่าสัญญาใดบนโลกนี้แล้ว พูดกับเสือหาญเพียงประโยคเดียว เราต้องกลับไปอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่แค่ปล้นแผนถูกวางอย่างเงียบเชียบทั้งหมด เริ่มต้นด้วยการแฝงตัวของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่รู้จักเถ้าแก่เชงดีพวกเขาเคยทำงานในโรงสีเก่ารู้ทางเข้าออกรู้รหัสคลังเอกสารและรู้ด้วยว่า มีอะไรอยู่ในนั้นคืนหนึ่งเงาหลายเงาปรากฏหน้าประตูเหล็กของโรงสีปิดร้างพวกเขาไม่ใช้ปืนไม่ใช่ระเบิดแต่ใช้ ความรู้ที่ไอ้แดงเคยสอนในป่า แผนที่ทางเดิน รหัสสัญญาณ วิธีเปิดกุญแจล็อกหลายชั้น ด้วยตะปูดัด และในที่สุดพวกเขาก็เจอ ห้องเก็บเอกสารต้นฉบับของสัญญานี้ทั้งหมด ในสามหมู่บ้านบางฉบับถูกซ่อนไว้ ในถุงใส่ปุ๋ยบางฉบับถูกเย็บ รวมกับแฟ้มบัญชีเท็จ พวกเขาใช้เวลาทั้งคืนในการลำเลียงเอกสารทั้งหมดออกมาส่งต่อให้ ครูแดง แล้ววันที่ใครหลายคนไม่คาดคิดก็มาถึง วันตลาดนัดใหญ่ของอำเภอที่มีคนมาจากหลายหมู่บ้านเวทีที่เคยเป็นที่ขายของถูกเปลี่ยนเป็นที่ประกาศของโจรกลางวันแสกๆ ไอ้แดงในชุดเสื้อหม้อห้อมเก่าๆขึ้นเวทีพร้อมชาวบ้านยืนรายล้อมเขายกแฟ้มเอกสารขึ้นสูงแล้ว ประกาศด้วยเสียงดังก้องนี่คือหลักฐานว่าเถ้าแก่เชงและพวกใช้สัญญาเท็จหลอกเอาที่ดินของชาวบ้าน เรามีต้นฉบับเรามีพยานและตอนนี้ เรามีเสียงของคนทั้งหมู่บ้านชาวบ้านกว่า 300 ชีวิตเงียบไปชั่วขณะก่อนจะเปล่งเสียง ใช่ พร้อมกันดังก้องไปทั้งตลาดกล้องมือถือหลายเครื่อง จากนักข่าวท้องถิ่น เริ่มบันทึกภาพทุกช่องข่าว เริ่มถ่ายทอดเรื่องราว โจรผู้คืนความยุติธรรม ขึ้นหน้าจออย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่บางคนพยายามเข้าจับกุมแต่ถูกขวางโดยฝูงชนแน่นขนาดที่ยกมือป้องกันผู้ชายเสื้อหม้อห้อมคนนั้น ราวกับเขาคือพระเจ้าที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยน้ำตาในชั่วโมงนั้น ไม่มีตำรวจ ไม่มีนายทุน ไม่มีใครกล้าขยับ และไอ้แดง เขาเดินลงเวทีเงียบๆขึ้นมอเตอร์ไซค์เก่าๆ พร้อมเสือหาญซ้อนท้ายแล้วขี่หายไปในเส้นทางดินแดงลัดเข้าป่าด้าน หลังตลาดท่ามกลางเสียงปรบมือยาวนานไม่หยุดแต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังไม่ใช่แค่เอกสาร ไม่ใช่แค่คำพูดมันคือ ความกล้าที่ปลุกหัวใจคนธรรมดาให้ลุกขึ้น สู้กับระบบที่กดทับมาทั้งชีวิตตะวันเช้าลอยขึ้นจากขอบฟ้าอย่างเชื่องช้าแสงแรกสาดผ่านไอหมอกในหุบเขาลูบไล้ทุ่งข้าวที่เริ่มออกรวงเหลืองสุกเป็นระลอกคลื่นชาวบ้านในหมู่บ้านกลางหุบเขาตื่นแต่เช้าวันนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่มายืนคุมไม่มีใครมาเก็บค่าดอก ไม่มีเสียงรถกระบะของนายทุนจอดหน้าบ้านเหมือนวันเก่า มีเพียงเสียงเด็กๆ อ่านหนังสือ ในศาลาวัดกับเสียงหัวเราะของชาวบ้านที่กำลังซ่อมยุ้งข้าวร่วมกันเถ้าแก่เชงหนึ่งในนายทุนผู้มีอิทธิพลที่สุด ใน3จังหวัดถูกออกหมายเรียกสอบสวน จากกองปราบหลังจากคลิปของไอ้แดงในวันตลาดแพร่กระจายไปทั่วโซเชียลสัญญาหนี้หลายร้อยฉบับที่ครูแดงนำมาแสดงต่อสาธารณะ กลายเป็นพยานเอกสารสำคัญที่โยงถึงการฉ้อโกงอย่างเป็นระบบตลอดหลายปี แต่ในขณะที่ระบบกฎหมายกำลังเริ่มเดินหน้าชีวิตของไอ้แดงกลับเคลื่อนไปอีกเส้นทาง เขากลายเป็นคนที่คนทั้งอำเภอรู้จักแต่เขาไม่เคยกลับมานั่งในวงข้าวหน้าเวทีอีกเลย ไม่มีใครเห็นเขาเดินในตลาด ไม่มีใครเห็นเขาสอนเด็กอีกเขาหายไปในวันรุ่งขึ้นหลังวันปะทะกับอำนาจมีคนลือว่าเขาถูกอุ้มไปแล้ว มีคนว่าเขาหนีข้ามชายแดนบางคนถึงกับสร้างศาลไม้ไผ่ในป่าพร้อมแขวนผ้าขาวว่า ขอบคุณที่สู้แทนเราแต่ความจริงนั้น เรียบง่ายกว่าที่ทุกคนคิด ไอ้แดงยังอยู่ในป่าเดิมกระท่อมเดิมเสือหาญยังนั่งเคี่ยวสมุนไพรจากเปลือกไม้ด้าน หลังมีเด็กชายหญิงผลัดกันเดินลุยทางชันมาหาทุกวันวันเพื่อเรียนรู้จากชายที่พวกเขาเรียกว่า ครูไม่มีธงไม่มีคำขวัญ ไม่มีเหรียญรางวัลเขาเพียงแค่สอนวิธีจับดินการอ่านค่าต้นทุนเบื้องต้น และการไม่ไว้ใจใครที่ยื่นกระดาษมาให้เซ็นโดยไม่ให้เวลาอ่าน วันหนึ่งเสือหาญเดินมาหาไอ้แดงที่กำลังปลูกต้นข้าวโพดอยู่ข้างลำธารถ้ามึงออกไปตอนนี้ มึงจะเป็นฮีโร่ของประเทศคนเขาจะตั้งอนุสาวรีย์ให้มึงแน่ๆ เสือหาญพูดพลางจุดบุหรี่แล้ว จะต่างอะไรกับไอ้พวกที่เคยมีรูปปั้นเต็มเมืองแต่มองไม่เห็นคนจน ไอ้แดงตอบเรียบๆ กูไม่ได้เริ่มเพราะอยากมีชื่อ กูเริ่มเพราะกูเจ็บแล้วกูไม่อยากให้คนอื่น ต้องเจ็บเหมือนกูอีกเงียบกันไปครู่หนึ่งก่อนที่เสียงเด็ก จะร้องเรียกให้ครูแดงไปดูฝนตกลงฤดูที่กำลังโปรยเม็ดกลางแดดเหมือนน้ำตาฟ้าที่ดีใจ เด็กหญิงพูดพร้อมชูมือนับเม็ดฝนไอ้แดงยิ้มเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนรอยยิ้มเล็กๆที่เหมือนพ่อแก่ใจดียกมือแตะศีรษะเด็กเบาๆเวลาเปลี่ยนระบบเปลี่ยนผู้มีอำนาจเปลี่ยน แต่โจรคนนั้นยังอยู่ในป่าในเงาในหัวใจของคนธรรมดาที่ไม่ยอมจำนนและหมู่บ้านที่เคยจนที่สุดในเขต วันนี้ไม่มีใครเป็นหนี้อีกแม้แต่คนเดียว